กาแล็กซี รีสอร์ต ประเทศไทยมีการเผยแพร่ข่าวสารเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในประเทศไทย ที่เป็นเรื่องสำคัญและน่าสนใจมากๆ ทั้งในเวทีท้องถิ่น และระดับนานาชาติ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรพลาดสำหรับคนที่สนใจด้านท่องเที่ยว และการพัฒนาประเทศ การท่องเที่ยวไทยต้องการการสนับสนุนและการลงทุนเพื่อเติบโต และเพื่อให้เป็นเหมือนกับประเทศคู่แข่งในเอเชีย กลุ่มบริษัท Galaxy Entertainment Group ได้แสดงความสนใจในการลงทุนในโครงการ Entertainment Complex ในประเทศไทยมาโดยตลอดแต่การเปลี่ยนแปลงรัฐบาลทำให้บริษัทต้องรอดูความชัดเจนของนโยบายภาครัฐก่อนที่จะตัดสินใจลงทุน ดังนั้นเควิน เคลตัน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายแบรนด์ กาแล็กซี รีสอร์ต ประเทศไทย กล่าวว่าบริษัทไม่ได้คาดหวังกับรัฐบาลชุดปัจจุบัน แต่กำลังมองไปที่การเลือกตั้งครั้งหน้าหากได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ ก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้ร่วมลงทุนกันเพื่อขับเคลื่อนการท่องเที่ยวของไทยให้เติบโตขึ้น แต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลทำให้บริษัทต้องรอดูความชัดเจนของนโยบายภาครัฐก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนในโครงการใหญ่เช่นนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจและสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้สนใจด้านท่องเที่ยวและการลงทุน แต่นี่เป็นส่วนที่มีความเป็นไปได้ที่สุดที่จะเกิดความคิดเห็นแตกต่างคือการลงทุนในอุตสาหกรรมบันเทิง ซึ่งเป็นเทรนด์การท่องเที่ยวในอนาคตและจะต้องมีการจัดอีเวนต์ใหญ่ๆ ที่น่าสนใจอย่างต่อเนื่อง เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อสูงเข้าประเทศไทย เควินเปรียบเทียบว่าการจัดคอนเสิร์ตหรืออีเวนต์ระดับโลกไม่ต่างจากการลงทุนเพื่อสร้างแบรนด์ให้กับประเทศ ซึ่งเห็นได้จากตัวอย่างของประเทศสิงคโปร์ที่ได้ทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อดึงศิลปินระดับซูเปอร์สตาร์เข้ามาแสดง ซึ่งส่งผลให้สิงคโปร์เป็นที่รู้จัก ในฐานะศูนย์กลางอีเวนต์ระดับโลกและดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเข้าประเทศ แต่นี่เป็นสิ่งที่มีความเป็นไปได้ที่สุด และอาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันว่าการลงทุนในอุตสาหกรรมบันเทิงจริงๆ จะมีผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไร จะมีผลดีกว่าหรือไม่ดีกว่าการลงทุนในเทคโนโลยีหรือการศึกษา ความคิดเห็นของคุณอย่างไร ช่วงนี้เป็นช่วงที่ประเทศไทยต้องการการพัฒนาท่องเที่ยวเพื่อเติบโตและเพื่อให้เป็นเหมือนกับประเทศคู่แข่งในเอเชีย ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ยากที่จะทำได้แต่ก็ไม่ได้หายากเท่าไหร่ ถ้ามีการสนับสนุนและการลงทุนให้เพียงพอ และนี่เป็นส่วนที่มีความสำคัญที่สุด กาแล็กซี รีสอร์ต ประเทศไทย ได้ลงทุนเป็นผู้สนับสนุนหลัก ในการนำคอนเสิร์ตใหญ่ระดับโลกอย่าง JacksonWang MAGICMAN สอง World Tour สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก มาจัดขึ้นที่ประเทศไทยเป็นแห่งแรกในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ Impact Arena กรุงเทพก่อนจะไปจัดต่อที่ Galaxy Arena ในมาเก๊า การจัดงานในลักษณะนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยเร่งการเติบโตของภาคการท่องเที่ยวและการสร้างงานแต่ยังดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อสูงเข้าประเทศได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีและเป็นการเติบโตของประเทศไทยในอนาคต แต่นี่เป็นส่วนที่มีความเป็นไปได้ที่สุดที่จะเกิดความคิดเห็นแตกต่าง การจัดอีเวนต์ระดับโลกถือเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำเพื่อให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านการท่องเที่ยวแต่ถ้าภาคเอกชนเริ่มก่อนภาครัฐก็ควรเข้ามาร่วมสนับสนุนเพื่อผลประโยชน์ที่กลับคืนสู่ประเทศโดยตรง ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรพิจารณาและสนับสนุนเพื่อให้ประเทศไทยเติบโตและเป็นเหมือนกับประเทศคู่แข่งในเอเชีย และยังสามารถรองรับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวที่เปลี่ยนไปจากเดิมที่เน้นการพักผ่อนทั่วไป กลายเป็นการเดินทางเพื่อเข้าร่วมคอนเสิร์ตและอีเวนต์กันมากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีและเป็นการเติบโตของประเทศไทยในอนาคต นอกจากนี้เพื่อให้แผนพัฒนาการท่องเที่ยวสามารถดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่อง ในฐานะภาคธุรกิจเอกชน กาแล็กซีรีสอร์ต ประเทศไทย ต้องการเห็นวิสัยทัศน์ของประเทศไทย ในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า และพร้อมที่จะนำเสนอข้อมูลเชิงลึกด้านการท่องเที่ยวหากได้รับโอกาสในการทำงานร่วมกับภาครัฐ และถึงแม้จะมีการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลแต่อยากขอเสนอให้มีการจัดตั้งหน่วยงานกลาง เข้ามาดูรายละเอียดของโครงการ เอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ และร่วมหารือกันใน สอง ประเด็นหลักได้แก่ หนึ่ง การวิเคราะห์ผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคม สอง การกำหนดมาตรการป้องกันการฟอกเงินและปัญหาอาชญากรรมทางเศรษฐกิจที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต และนี่เป็นส่วนที่มีความเป็นไปได้ที่สุดที่จะเกิดความคิดเห็นแตกต่าง การจัดตั้งหน่วยงานกลาง เพื่อดูแลโครงการ เอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ จะมีผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไร จะมีผลดีกว่าหรือไม่ดีกว่าการให้ภาคเอกชนเข้ามาลงทุนโดยตรง ความคิดเห็นของคุณอย่างไร ช่วงนี้เป็นช่วงที่ประเทศไทยต้องการการพัฒนาท่องเที่ยวเพื่อเติบโตและเพื่อให้เป็นเหมือนกับประเทศคู่แข่งในเอเชีย ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ยากที่จะทำได้แต่ก็ไม่ได้หายากเท่าไหร่ ถ้ามีการสนับสนุนและการลงทุนให้เพียงพอ